คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมห้องข่าวภาคเที่ยง จบแล้วชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก ต่อด้วยรายการเที่ยงบันเทิงสด และรายการกระจกหกด้านค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการดวลเพลงดังพลังมัธยม จบแล้วชมรายการช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดไม่สิ้นไร้ไฟสวาทต่อด้วยรายการชิดจอรอดูและรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสีค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดสาวน้อยร้อยไมล์ต่อด้วยข่าวภาคค่ำและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ แค่มีความคิดที่จะเริ่มก็เท่ากับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดฟ้ามีตะวันเสนอให้ชมเป็นตอนจบ ต่อด้วยข่าวเย็นประเด็นร้อนค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดก่อนตะวันแลง ต่อด้วยรายการไทยรักสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง เจ็ด HD ขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการจ้อข่าวเช้า จบแล้วชมรายการเช้านี้ที่หมอชิด ต่อด้วยรายการสนามข่าวเจ็ดสี รายการสนามข่าวกีฬา และรายการเงินทองของจริงค่ะ สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน สี่สิบ จากสสส นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับเข้มหัสวีและพิงพลอยประภาวดี ในละครชุดเมืองแก้ว ต่อด้วยละครชุดไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดภูเขาเงาพยัคฆ์เสนอให้ชมเป็นตอนแรก ต่อด้วยละครชุดสาวน้อยร้อยไมล์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครดังที่คิดถึง เสนอซีรีส์ภารกิจรัก เรื่องราชนาวีที่รัก ต่อด้วยห้องข่าวภาคเที่ยงค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง เจ็ด HD ขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการจ้อข่าวเช้า จบแล้วชมรายการเช้านี้ที่หมอชิด ต่อด้วยรายการสนามข่าวเจ็ดสี รายการสนามข่าวกีฬา และรายการเงินทองของจริงค่ะ ตรวจสอบก่อนสั่งปริ้นประหยัดกระดาษและช่วยลดโลกร้อนนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก ต่อด้วยรายการชุมทางฮอตโชว์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ Walk In จบแล้วชมรายการ Motor Channel ต่อด้วยรายการวันลุมพินี Heroes ค่ะ